สวัสดีจ้า ไม่สวัสดีจ้าเด้อเพ่ สวัสดีครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวผมมาดูรีวิวบ้านพี่ชัยครับ นะครับ <coughs> ใคร อ่าอ๋อ นี่ ทอผ้าครับนี่ทอผ้า กำลังทอผ้าครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนี่ภายนอกครับเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปดูภายในข้างข้างล่างก่อนนะครับ
ห้องอาบน้ำ
ปุ๊บมาปุ๊บก็จะเป็น นี่ก็จะเป็น ห้องห้องเก็บเสื้อผ้าครับผม อันนี้ก็พี่ชัยทามีเข้ามาก็อาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ฝีมือคันเละครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ <coughs> ห้องน้ำก็ ก็โอเคครับบานๆดี เข้ามาเนี่ยเป็นห้องครับผมห้องข้างใน ปูด้วย กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องดิ ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งห้องครับ <coughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
โอเค
วันนี้เราจะไปที่ไร่ครับ เดดเดดเด มันตะลาเบ้ อ่ะเนี่ย มันกลูนกลอไปดิ
ฮะ
ตะลาเบ้กลอนี่เนี่ย
เรา
เราใส่คันนี้ มันก็หกปีแล้วนะเนี่ย หกปีบนดอยนี่ถือสภาพขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้คัน
ตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่อยู่มสามอะรถคันนี้มสอง
เดี๋ยวนอนได้เบ้เนาะ
อืม
เดี๋ยวนอนได้เบ้เนาะ
อืมนั่นได้
เดี๋ยวนอนเลยเบ้อย่าด่าเขาด้วย
เวลาพี่ยังยังห่วงอยู่
ฮะ โอ้ยนี่ไม่น่ารีได้ <laughs> รีบ้าพอดูนอนรีเนาะป่ะ
อารีบาร์เมมอสเตรโดม
တော့ခိကနေခိကနေမဲ
ป่ะตะเลย
အမေစလိုက်လာ ဘ
ตะเลย
อาก็แต่ละ
โนพี่นับบ้านเรากี่ร้านดูแล้วกันมั้ยตะเลยกี่ โนพี่นะมาดูยากี่
ว่าอะไร
ระดับช่อง เป็นมาภรรยา
อ๋อ
นี่หน้าบ้านครับ
แล้วนี่มันพากันดิโอ้ยนี่มันพากันดิ
เมฆ เดี๋ยวไปดู สองมุมไกลบ้างครับ เดี๋ยว นี่ก็ดีนี่ก็เพิ่งเพิ่งถมนะครับ เพิ่งถมดินนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูกันใกล้ๆกันเนาะ จะเห็นแบบเต็มหลังครับ <coughs> ก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะไม่ได้แบบใหญ่โต สวยหรูมากมายครับแต่ว่าพออยู่ได้ครับค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ พี่น้องแบบค่อนข้างหลายคนด้วยครับผมก็ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับผมก็โอเค เนาะก็จะประมาณนี้ครับไม่รู้ทรงอะไรนี่แปลกมาก ทรงแบบนี้มีหลังเดียวที่นี่ครับ ที่ทำเอง โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ ไปเนาะ
เลยเลย เลย แล้วก็หรอ เนี่ยจะกันยาไหน